สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นขับ 2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับวันนี้ลูกค้าซื้อเป็นรุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็สีวันนี้น้องเป็นสีพิเศษด้วย สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่1ล้านค่ะ124,000 บาทค่ะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวกิงกี้พาชมค่ะสำหรับวันนี้เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมเลยค่ะ ที่มากับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัดด้วยสีเทากาไฟสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ ดังนั้นน้องจะมีตัวกล้องค่ะ 360 องศาที่กระจังหน้านั่นเองสำหรับกระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับไฟหน้าค่ะพี่ๆไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector จากโรงงาน มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบ auto high beam ค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมาด้วยค่ะสำหรับความโดดเด่นค่ะ ไฟหน้าเสริมชิ้นงานติดตั้งเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเองสำหรับตัวชิ้นงานค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ ตัดด้วยชายกันชนที่เป็นสีเงิน รุ่นนี้จะมีตะขอลากจูงคู่หน้ามาให้นะคะ ซ้ายและขวาแบบนี้เลยจากโรงงานค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกเป็น LED มาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงาน ระบบด้านหน้าค่ะสำหรับแพ็กเกจเสริมตัวนี้นะคะ ที่มีให้ก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง แล้วก็มีระบบ lane keeping มาให้ด้วยสำหรับด้านข้างค่ะคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ผิวเป็นเปลือกส้มตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานสำหรับล้อค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้ล้อเดิมเลยค่ะ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันรีดน้ำนะคะ ขนาดแม็กค่ะ รอบวง 18 นิ้ว แม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง 255 65 R18 รุ่นนี้โช้คเป็น monotube ค่ะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย แก้มข้างตัดสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ พร้อมกับระบบ Blind Spot ด้วยค่ะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างจะมีสัญลักษณ์กระพริบนะคะ เป็นไฟกระพริบที่กระจกมองข้างนั่นเอง ไฟเลี้ยว กล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีมาให้เลย ราวหลังคารุ่น Wildtrak ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับกันสาดวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะ ของทางฟอร์ด4ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดค่ะ จะได้ลดกระจกลงได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งได้เลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะทำให้รถนะคะดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นและยังป้องกันในส่วนของตัวรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะสำหรับตัวชิ้นงานเบ้ารองมือเปิดก็เป็นสีดำด้านนะคะและตัดด้วยอักษรคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้มือเปิดค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเองสำหรับบันไดข้างรุ่นนี้ค่ะตัดด้วยชายบันไดที่เป็นสีเงินพร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นและสำหรับด้านท้ายค่ะที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวเบ้ารองมือขอโทษครอบฝาถังน้ำมันตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนะคะใช้งานบ่อยก็เหมาะมากๆเลยค่ะที่เป็นสีดำด้านนั่นเองสำหรับ signature ของรุ่น Wildtrak นั่นก็คือ sport bar 2ชั้นค่ะด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างสีเดียวกับราวหลังคาเลยค่ะแบบนี้เลยแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะนี่ด้านท้ายคำว่า Ranger แบบนี้เลยค่ะพี่ๆชอบลายสติกเกอร์แบบไหนนะคะก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็เก่งกี้มีให้เลือกเพิ่มเติมด้วยบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะรุ่นนี้มีมาให้ค่ะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะพร้อมกับเสริมความโดดเด่นค่ะ ติดครอบไฟหน้าแล้วไฟท้ายก็ต้องติดนะคะในส่วนของตัวชิ้นงานก็คือเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะฝาท้ายค่ะเป็นแบบ Easy Lift นะคะมีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงในส่วนของท้ายกระบะก็จะมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์และ 230 โวลต์มาให้แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เห็นอยู่ตรงนี้พร้อมกับโลโก้ Ford ค่ะแล้วก็กล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ปั๊มคำว่า Ranger เสริมความโดดเด่นวันนี้ด้วยการติดสติกเกอร์ค่ะคำว่า Ranger แบบนี้เลยสีสติกเกอร์ที่เลือกก็เลือกเป็นสีดำนั่นเองชายกันชนค่ะกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟแบบนี้พร้อมกับ เซ็นเซอร์นะคะด้านหลัง 4 จุดนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ขายดีมากๆเลยแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับตัวที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มตัวนี้นะคะก็หาค่อนข้างยากค่ะแล้วก็สีอาจจะมีบางสีนะคะยังไงถ้ายังชอบอยู่นะคะแล้วก็สนใจเป็นรุ่นไหนค่ะทักทายสอบถามมาก่อนได้นะคะแล้วก็รุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าภายในนะคะก็จะมี ambient light ด้วยนะคะไฟตกแต่งห้องโดยสารนะคะรวมถึงเบาะคู่หน้าค่ะเขาก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้าปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งพี่ๆท่านใดมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะรูปแบบการตกแต่งแบบไหนที่ดูอยู่หรือถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะแต่งแบบไหนไปรับชมเพิ่มเติมได้นะคะที่ช่อง Channel YouTube นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะแล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะเบอร์โทร ID Line ขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะสามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดเก่งกี้ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย